อ้าวหนึ่งตัวหนึ่งตัว กินปลาหมอ ได้อยู่ได้อยู่ อ้วนอ้วน นู่น เห็นไหมท่านผู้ชม นั่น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  มือก็สั่นอ่ะตื่นเต้น ปลาหมอสองตัวอยู่ในท้องหมดเลย ดิ้นดุกๆเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ รอยปูมั้ง อ้าวหนึ่งตัวสองตัว กบเล็ก นั่น นู่น นั่น โอเคโอเค ได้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  มีแต้มให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เก็บแป๊บหนึ่งนะครับ หลังนี้ไม่มีครับน้ำแห้งทิ้งละ น้ำลง อ้าวมีมี มี ดิ้นหน่อยสิกบตัวใหญ่เลย โอ้ นั่น นั่น ตัวใหญ่ มันมันครับมัน โอ้กินปลาหมอ เต็มท้องเลย นู่น เห็นไหมครับ โอ้ตัวใหญ่เลย เก็บแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้มาดักกบอีกแล้วนะครับ กับหมาย ข้างถนนหลวง พหลโยธินนะครับหมายเลขหนึ่ง ย้อนแสง มืดไปหน่อยนะครับ เตรียมมาสิบหลังเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ หนึ่งหลัง เดี๋ยวหาอะไรมาปิดปิดไว้ครับ จะใส่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมมาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ชวินขอใส่ไปก่อนนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มากู้ลอบกบนะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ รอบๆหมาย ฝนตกนะครับครึมๆ เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังแรกกันเลยนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ขอบๆอาจจะเดินลงไปลำบากหน่อย กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับมืออาจจะสั่น ไม่ใช่กล้องสั่นสิ มือสั่น หลังแรกครับ ฟาว มีแต่ปูเข้า ปลาหมอหายไปตัวหนึ่ง ปลาไม่หาย อยู่ตรงไหนนั่น เก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไป ลุ้นหลังต่อไปพร้อมกันเลยนะครับ เขากำลังปลูกข้าวโพดกัน ข้าวโพดกำลังขึ้น อ้าว ไหนวะ อ้าว ตรงนู้น ตรงนู้น น้ำแห้งทิ้งหมดแล้ว น้ำลงนะครับ เมื่อวานก็ยังมีอยู่ แบบนี้น่าจะไม่มี น่าจะไม่เข้านะเหลือแต่ปลาหมอ นั่น ดิ้นเดียวเดียว อยู่ข้างในนี้ เก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไป ลุ้นต่อครับ หลังต่อไป อ้าวหนึ่งตัวหนึ่งตัว กินปลาหมอ ได้อยู่ได้อยู่ อ้วนอ้วน นู่น เห็นไหมท่านผู้ชม นั่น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  มือก็สั่นอ่ะตื่นเต้น ปลาหมอสองตัวอยู่ในท้องหมดเลย ดิ้นดุกดุก เก็บแป๊บหนึ่งนะครับ ลุ้นหลังต่อไปเลยนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม โอ้น้ำแห้ง น้ำแห้งทิ้งรอบ ตรงนี้ มีไหมไม่ดิ้นเลย มีแต่ปลาหมอครับ เก็บก่อนครับ ต่อไปเลยนะครับ หมายแรกที่ทำคลิปแรกๆไปนะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มเขียวแล้วโตแล้ว ไม่มีรอยกบเข้าเลย รอยปูมั้ง อ้าวหนึ่งตัวสองตัว กบเล็ก นั่น นู่น นั่น โอเคโอเค ได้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  มีแต้มให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เก็บแป๊บหนึ่งนะครับ หลังต่อไปเลยครับ เมื่อกี้ได้มาอีกสองแต้ม แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวเล็กๆ หลังนี้ไม่มีครับน้ำแห้งทิ้งละ น้ำลง อ้าวมีมี มี ดิ้นหน่อยสิกบตัวใหญ่เลย โอ้ นั่น นั่น ตัวใหญ่ มันมันครับมัน โอ้กินปลาหมอ เต็มท้องเลย นู่น เห็นไหมครับ โอ้ตัวใหญ่เลย เก็บแป๊บหนึ่งนะครับ มัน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 เช้านี้ ลุ้นหลังสุดท้ายนะครับ เข้ามาในป่า มืดหน่อย วันนี้หมานครับวันนี้หมาน สี่แต้มผ่านไป ลุ้นหลังนี้กันต่อนะครับ เปิดดู ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้น ไม่เข้าครับรอบนี้ เดี๋ยวสรุปเข็ม เดี๋ยวสรุปผลงานท้ายคลิปนะครับ พูดผิดตะกุกตะกัก สรุปผลงานท้ายคลิปนะครับ กับไม้นี้ ได้มา สี่แต้มนะครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ เอามืดไปหน่อย นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็กบเล็กสามตัว พอได้แกงแคนะครับ ใส่ผักเยอะๆหน่อย แกงแคฉบับเมืองเหนือนะครับ แกงแคผักรวม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ผลงานคลิปนี้สี่แต้มนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ